ฝีมือล้วนๆไม่มีรายชื่อเขย่งแน่นอนครับ
แฝดหรือเปล่าปู่เหมือนนะ เหมือนกันมากเลย
สา
ที่หลวงพี่ประโยคเก้าทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็ขอให้ทำต่อไปนะครับ
สาธ
ว่า
ุ
พระพุทธศาสนาต้องมีสามปอคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทพระเนรปฏิเสธไม่ได้ครับ
สาธุ
สำนักเรียนอันดับหนึ่ง
อืม
คือหนึ่งนะวิธีการ
ที่ได้เรียนทำเก้าประโยค
เดี๋ยวให้กินยาแก้คันนะ
กลับมาที่ข่าวมีคมนะฮะอย่างที่
จะได้นอนหลับ
ค่ะ
เกริ่นไว้ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีบรรยากาศที่วัดธรรมกายมาให้ชมด้วย
ค่ะ
โอ้โหไปดูฮะไม่ได้ชมนานเลยนะธรรมกายนี่นะเป็นลีลาของสามเณรนะ
อืม ค่ะ
นะ เทศนายังไงฮะสามเณรฮะ
ค่ะ ทีมงานเตรียมอยู่นะคะ อืม
คือเป็นบรรยากาศ
ค่ะ
ของงานบุญที่วัดพระธรรมกาย
ค่ะ
นะแล้วสามเณรเนี่ยก็มีลีลาวาทะ
อืม
ทั้งท่วงทำนองการพูด
โอ้ปู่
สำ
แล้ว
สามเณร
นักเรียนอันดับหนึ่ง
ก็คำที่ใช้
สวยงาม
อา
ที่ได้
มาก
นะเดี๋ยวลองดูคลิปนี้
เรียนทำเก้าประโยคมากที่สุดสำนักเรียนอันดับหนึ่งที่ได้เรียนทำเก้าประโยคมากที่สุดในปีนี้เรามอบมงซ้ำๆกันมาหลายปีได้แก่สำนักเรียนวัดโมรีโลกายารามครับทั้งเก่งและดีสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคและเป็นนาคหลวงถึงสิบลูกและเป็นทั้งแชมป์ทุกประโยครวมกันมากที่สุดในประเทศไทยแบบนี้ไม่เรียกว่าแลนด์สไลด์ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรแล้วครับได้มาด้วยฝีมือล้วนๆไม่มีรายชื่อเขย่งแน่นอนครับ
แฝดหรือเปล่าปู่เหมือนนะ เหมือนกันมากเลย
สา
ที่หลวงพี่ประโยคเก้าทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็ขอให้ทำต่อไปนะครับ
สาธ
ว่า
ุ
พระพุทธศาสนาต้องมีสามปอคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทพระเนรปฏิเสธไม่ได้ครับ
สาธุ
สำนักเรียนอันดับหนึ่ง
อืม
คือหนึ่งนะวิธีการพูดท่วงทำนองการพูด
ที่ได้เรียนทำเก้าประโยคมากที่สุดในปีนี้เรา
ค่ะ
คือต้องมาพิมพ์นี้นะพิมพ์นิยมธรรมกาย
มอบมงซ้ำๆกันมาหลายปีได้แก่สำนักเรียน
ต้องลากเสียงยาวๆอย่างเงี้ย
วัดโมรีโลกา
ฝึกแบบนี
อ่
้
ยารามครับทั้งเก่งและดี
าแล้วก็สอง การประดิษฐ์คำ
สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค
อันนี้มีประดิษฐ์คำในยักษ์ทางการเมืองด้วยนะ
และเป็นนาคหลวงถึงสิบลูก
ใช่สามปอ
มีทั้งแลนสไลด์มีทั้งสามปอ
และเป็นนักทุกประโยค
นะธรรมกายฮะ
รวมกันมากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่เจอหลวงพ่อนะ
แบบนี้
หลวงพ่อยัง
ไม่เรียก
<chuckles>
ไม่เจอ
ว่าแรง
หลวงพ่ออยู่ใน
หายไปนานมาก
ก็
ยูทูบ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรแล้ว
นะ ทักษิณนี่กำลังจะกลับมาแล้วนะ
ได้มาด้วย
หลวงพ่อเนี่ย
ประกันภัยเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาท สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ